สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินเพจ Eddy Smart Car ครับวันนี้ผมพามาพบกับกระบะสายหล่อคันนี้เลยครับแทนแทนคันนี้ครับ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบแปด ใหม่มาก น้องๆ ป้ายแดงเลยนะครับใหม่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สีเงาวับตาแตกกันเลยในทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ และก็โหลดให้ด้วยเข้าทรงเข้ารูปเข้ารอยครับแม็กขอบสิบแปดทรง อาร์ พี เอฟ วัน เนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้หล่อแบบไม่ธรรมดานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ น้องๆป้ายแดงแถมได้ของใหม่แบบนี้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ Mitsubishi Triton คันนี้สวยงามยังไงนะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆรถกันก่อนเลยดีกว่าครับ Mitsubishi Triton คันนี้ครับเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ ยังไม่ใช่โฉมใหม่ล่าสุด แต่ผมเชื่อว่าโฉมนี้ก็หล่อเร้าใจเหมือนกันนะครับ สีดำเงาๆคันนี้ครับ หลังจากที่ดูรอบๆไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงแล้วกันนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า จี แอล นะครับ ปกติเนี่ยเป็นล้อกระทะ แต่ว่าเราใส่ล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แม็กทรง อาร์ พี เอฟ วัน แม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะครับ นี่ดูปียางก็รู้เห็นไหมครับ ปียางปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ขอบ สิบแปด โหลดให้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเข้าทรงสวยมากเลยนะ Triton โฉมนี้นะครับพร้อมครอบดิสเบรกให้ด้วยนะครับ เงาเงาแม็กใหม่ยางใหม่ครับ โหลดให้เรียบร้อยสี่เส้น ใครที่มองหากระบะที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับคล่องตัวก็จะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ นอกจากกระบะของเขาจะมีดีไซน์รูปร่างที่โฉบเฉี่ยวแล้วนะครับ ก็ยังมีเครื่องดีเซลที่ค่อนข้างแรงอีกต่างหากในส่วนของเจ้า Mitsubishi Triton โฉมนี้นะครับทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังก็ถือว่าสวยมีเสน่ห์นะครับ ก็ดูรอบๆเนี่ยแทบจะหาที่ติไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่าว่าคันนี้มันใหม่ยังไงนะ ภายนอกเราก็รู้เห็นกันหมดอยู่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวไปดูความใหม่ของเจ้าคันนี้กันดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในก็ดีหรือว่าตัวห้องเครื่องเองก็ดีนะครับ คันนี้ครับ สองจุดห้า จี แอล นะครับ ก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะ ปรับข้างยังเป็นปรับมืออยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ค่อยปรับข้างเท่าไหร่หรอก นะครับกระจกไฟฟ้าสองบานนะครับ คันนี้ดูความใหม่ก่อนนะ เบาะเนี่ยนะครับ ยังใส่ถุงอยู่เลยนะคุณ นี่ครับ ยังหุ้มถุงอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีแกะออกเลย นะครับ เบาะใหม่มากนะครับ ภายในใหม่มากเนียนๆกันเลย มาพร้อมกับเลขไมล์อย่างที่ผมบอกนะครับ เลขไมล์น้อยนะ แอร์แบ็กมาให้ครบนะครับ ดูเลขไมล์ก่อน นี่ครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลครับ บอกเลยว่าใหม่ยันกลิ่นจริงๆนะ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ก็ได้นะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ แอร์แบ็กมีให้สองใบ ถุงอะไรทุกอย่างยังแทบจะไม่ค่อยได้แกะเลยนะครับ ใหม่จริงๆ คันนี้ต้องบอกว่าถ้าอัดกลิ่นเข้าไปได้เนี่ย อยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะครับได้ดมกลิ่นความใหม่หน่อย นะ เออ ใหม่จริงๆครับ ภายในคุ้มค่าคุ้มราคาครับ คันนี้น้องๆป้ายแดงเลยในทีเดียว คันนี้ขายราคาไม่แพงครับ นะครับ อ่ะ อันนี้คือในส่วนของห้องเครื่อง เอ้ย ไม่ใช่สิ ในส่วนของห้องโดยสารนะครับ ที่ให้ดูกันนะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่ามันสมบูรณ์ยังไง รถคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ห้องเครื่องของ Mitsubishi Triton ครับ คันนี้ห้องเครื่องใหม่มาก ไปซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยดีกว่า นะครับ ห้องเครื่องใหม่มากสมบูรณ์มากนะครับ คันหน้าเดิมข้างเดิมแก้มซ้ายขวาเดิมไม่มีชนหนักมานะครับ เดี๋ยวลองไล่ให้ดูก่อนนะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ แท่นคงแท่นเครื่องดูสีนี่เห็นไหม สีที่เหล็กยังแต้มอยู่เลยนะทุกคนนี่สีที่เหล็กยังแต้มอยู่เลย ทุกอย่างใหม่มากนะครับ ท่อยังนิ่มอยู่เลย นะครับ เหล็กทุกอย่างสีเดิม นะครับ ไฟเบอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะ ฝากระโปรงหน้ายังไม่มีการถอดนะครับ เราไปดูน็อตก็ได้นะครับ น็อตเนี่ยยังไม่มีหัวถลอกเลยครับ ดูน็อตนี่นี่นี่น็อตน็อตตรงนี้นะครับดู ยังไม่มีหัวไม่มีการถลอกของหัวน็อตนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ได้ถอดออกมาทำสีหรือว่าชนหนักมาอย่างแน่นอน นะครับ นี่แก้มซ้ายขวานะครับน็อตทุกอย่างเดิมหมดนะ ไม่มีการถลอก นะครับคานหน้าเดิมน็อตทุกอย่างเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ไม่ต้องห่วงฝากระโปรงก็เดิมนะครับ มีรอยมอคออะไรครบอยู่ครบ นะครับมีสติกเกอร์มอคออะไรอยู่ครบนะครับ แก้มซ้ายขวา เครื่องสมบูรณ์มากนะครับ ไมล์หมื่นห้าเท่านั้นนะ บอกเลยว่าคันนี้ครับครบเครื่องคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ก็ ราคาไม่แพงแถมฟรีดาวน์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นครับใครมองหารถกระบะใช้งานอยู่แนะนำคันนี้ได้เลย นะอ่ะเดี๋ยวไปบอกกันดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่กันแน่ครับผม Mitsubishi Triton ครับ คันนี้ สองจุดห้า Mega Cab นะครับ จี แอล ปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้ขายราคาไม่แพงครับ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครดูวิดีโอนี้มานะ รับส่วนลดไปเลยทันทีครับ เหลือเพียงแค่ สี่แสนสอง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ แม่เกือบให้ราคาผิดนะครับ สวยงามน่าใช้น่าขับนะครับ คันนี้กระบะขนาดไม่ใหญ่คล่องตัว แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายครับ ดีไซน์ก็สวยงามด้วย พร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ที่ลงแล้วให้เรียบร้อยนะครับ ดูแจ่มขนาดไหนหล่อขนาดไหนเราคิดดูแล้วกัน ถ้าคุณเบื่อรุ่นอื่นๆแล้วนะครับ ที่หลายๆคนก็มีขับคันนี้ครับ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็สวยงามดีไซน์ดีนะ ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ ถ้าใครชอบก็รบกวนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะนี่คือการรีวิวรถแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ก็ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมนะ ติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีมารีวิวคันอื่นต่อไปด้วยนะ ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีครับผม